ชอบกินกาแฟกันหรือเปล่า ฝากคอมเมนต์ใต้ล่างกันเข้ามานะคะดีอ้วนๆเนี่ยนะ64เนี่ยหนูดีคือกินกาแฟเยอะมากมันก็เลยทำให้หนูดีเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงไซส์ XL ทุกสิ่งทุกอย่างคือที่เป็นของหวานที่เหมือนที่พี่ซีบอกเลยนะ
กาแฟมันไม่ได้มีอันตรายโดยตรง แต่สิ่งที่ผสมเข้ามาใส่นมใส่ครีมใส่น้ำตาล สิ่งเหล่านี้คือตัวร้ายเต็มๆเกิดปัญหาภาวะอ้วนลงพุงความดันเบาหวาน เคล็ดลับการเติม energy ด้วยพยายามหลีกเลี่ยงการใช้น้ำตาลครับที่เราจะกินกาแฟเย็น กินชาเย็นกินชานมไข่มุกนะครับ ให้เราเลือกตัวที่มีกรดอะมิโนที่ช่วย boost พลังงานในเซลล์ของเรา
คือเลิกกินกาแฟ แล้วมากินกับเราดีกว่านะแก นี่กรดอะมิโน วิตามินที่ดี หนูดีเนี่ยนะกิน EW ทุกคนดูความลีน เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย คือฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กดติดตาม TikTok หนูดีด้วยนะคะ